เวลายังพอมีเหลือบ้างคุยนอกเรื่องนิดหน่อย เมื่อเช้าคุยกันเรื่องสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ไม่ใช่สีแดงแจ้งประจักษ์ว่ารักแท้นะ <laughs> คนละแดงกันนะ คนอื่นเขาจะคิดเห็นยังไงก็แล้วแต่เขาจะนะ แต่พวกเธอเนี่ย ควรปลอดภัย คนของเธอก็ควรจะปลอดภัย แต่เราไม่ได้ห้ามความคิดเห็นของคนอื่นว่าเขาจะคิดแบบไหนหรอกนะเอามาแล้วแต่เขา แต่ว่าเธอก็ควรจะพึงรู้ไหมว่าพยันอันตรายที่เกิดขึ้น มันห้ามกันยาก เพราะมันเกิดง่ายถึงตัวง่าย เราอยู่ในหมู่ชนที่เขามีบาปกันมากกว่าบุญความดี เราอยู่คลุกคลีกับคนเหล่านี้ภัยอันตรายเกิดกับเขามันก็สะเทือนถึงเรา มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้อง มีภัยแต่คนเหล่านั้นก็มีความหยาบในความดีมันก็เลยมีภัยเกิดขึ้นกับเขาได้ง่ายอันนี้เราไปอยู่ตรงนั้นกับเขาไง มันจะซวยด้วยกับตรงนี้แหละ เธอก็ต้องมีเครื่องป้องกันตัวของเธอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายสิ่งนี้เสีย เขามีเหตุต้องเจ็บต้องป่วยเขามีเหตุจะต้องติดเชื้อเขามีเหตุจะต้องมีเคราะห์กรรมในถูกกระทบกายเขาในทางใดทางหนึ่งเขามีเหตุจะต้องตาย ด้วยทางก็เรียกว่า ตายแบบตายโหงนะ มีอันตรายทำให้เขาต้องตายนะอย่างนี้เป็นต้น เธอก็อยู่ในอาณาบริเวณหรือเขตที่เขากำลังมีเรื่องเดือดร้อนกัน มีเรื่องต้องเกิดกับเขา เธอก็ถ้าเธอไม่มีเครื่องคุ้มครองป้องกันตัวเธอเธอก็ต้องมีส่วนรับไปด้วย แล้วไม่ใช่เธอคนเดียวเอาเธอก็ต้องห่วงลูกเธอหลานเธอพี่เธอน้องเธอคนอื่นที่ไปมี ก็ได้มีส่วนที่เธอต้องรับผิดรับชอบไปด้วยกันเนี่ยเวลาเขาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเธอก็ต้องเดือดร้อน ถูกไหมล่ะ เธอก็ต้องไปเป็นธุระจัดการเขาทำนู่นทำนี่มันยุ่ง ภาระเธอก็จะเป็นเรื่องเดือดร้อนใจเธอมากเสียกว่า ป้องกันทั้งตัวเธอ ป้องกันคนที่เกี่ยวข้องกับเธอเสีย เราจะได้ไม่ต้องแบกภาระอะไร หากว่าคนเหล่านี้มีกรรมบ้างก็ยังแค่สะเก็ดเล็กๆน้อย ความดีที่เราตั้งใจ ทำมีอยู่คือการรักษาศีลมีความดีที่เราตั้งใจเจริญภาวนามีสวดมนต์ไหว้พระมี ความดีที่เราเห็นคุณของพระ เห็นคุณของครูบาอาจารย์หรือท่านที่เมตตาเราให้เราสามารถใช้เพื่อการคุ้มครองรักษาเรายังระลึกอยู่ มีอยู่ในใจเรา อย่างนี้เป็นต้น และเธอก็ยังมอบสิ่งนี้ไปให้กับคนที่เธอต้อง รับผิดรับชอบกับคนเหล่านี้เขา ถึงเขาจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเหมือนเรา แล้วเขาก็ไม่ได้มีศรัทธาอย่างเธอก็ไม่จำเป็นหรอก ขอให้เธอคิดของว่าสิ่งที่เธอได้ให้เขาไปให้คนนั้นให้คนนี้ให้คนนู้น เวลาเธอบอกเทวดาบอกครูบาอาจารย์บอกพระเธอก็บอกว่าขอให้คนนั้นคนนี้คนนู้นที่ มี สิ่งที่เป็นของครูบาอาจารย์ติดตัวเข้าไปจงปลอดภัยด้วยนะ ปลอดภัยด้วย คุ้มครองด้วยเทวดารักษาด้วยนะอย่างนี้เป็นต้น แต่ต้องใช้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ก็เพราะว่า เทวดาที่ท่าน มีกำลังในการปกป้องคุ้มครองเนี่ยคือ ท่านในเขตของท่านลุงท้าวเวสสุวรรณ เพราะท่านอยู่ในตำแหน่งในมุมเขาเรียกว่าทิศที่มีสีแดงนะ นั้นบริวารของท่านก็จะสังเกตง่าย เวลาใครมีสิ่งที่เป็นแสดงสัญลักษณ์ เทวดาท่านก็จะรู้ว่าอ๋อคนนั้นคนนี้คนนู้นมันง่ายเนี่ย เห็นง่ายรู้ง่าย ท่านก็จะช่วยคุ้มครองรักษาได้ ตามที่เขาเรียกว่ารับคำบัญชามา จะเชือกแดงก็ได้ก็ติดตัวไป ผ้ายันก็ได้ ของหลวงพ่อก็มีที่เป็นผ้ายัน พิชัยสงครามก็มีแต่อันนี้ก็น้อยแล้ว หายาก ขึ้น ที่เขาจำหน่ายก็คงไม่ได้จำหน่ายได้มากแล้วน้อยลงน้อยลงทุกทีทุกที ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วถูกไหมล่ะเขาก็จำกัดการ รับที่จะเอาไป ไม่เหมือนสมัยก่อนคือเอาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้มันคงไม่ได้มันผ่านมาตั้ง25 ปีมันจะเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมล่ะก็น้อยลง มีก็ดีไม่มีก็ไม่ต้องกระเสือกกระสนไปหาให้มันลำบาก เดี๋ยวจะเจอปั๊มปลอมมาเดี๋ยวเธอก็จะลำบากว่าเอ๊ะมันจริงหรือมันปลอมเธอก็วิจิกิจฉายิ่งขี้สงสัยอยู่ด้วย ถูกไหมล่ะเอ๊ะจริงไหมว่าทันหลวงพ่อเปล่าวะ เอ๊ะมันใช่ของจริงหรือเปล่าช่วยดูหน่อยมันเดือดร้อนใครช่วยดูอีก เนี่ยปัญหาความฟุ้งอย่างนี้ตัดไปเสียนะ อย่าไปคำนึงถึงมันลำบากตัดไปเสียเรามีแล้วก็เอามาติดตัวเราไว้ เรามีมากก็แบ่งให้ลูกให้หลานให้คนที่ เราต้องรับผิดรับชอบหมายว่าเราต้องรับรู้ในเรื่องราวของเขาเขาไปอะไรเราก็ต้องคอยไปช่วยเหลือ มันเดือดร้อนตัวเราไปด้วยแล้วก็สงสารคนที่เนื่องกับเราเพราะมันทำให้เขาลำบาก คนอื่นเราก็สงสารแต่ว่าเราก็คงไปช่วยแล้วเขาไม่ได้ดีเท่ากับคนที่มันเนื่องกับเรานะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ นำสิ่งนี้ไปให้เขาติดตัวไว้ แต่เขาจะเชื่อไม่เชื่อ ก็แล้วแต่บุญวาสนา เขาจะติดตัวต่อไปหรือเปล่ามันก็เชื่อกันไม่ได้แล้วแต่บุญแต่บาป แต่เราก็ทำดีที่เท่าเราสามารถช่วยกันแล้วไง ไอ้เรื่องนี้เราไปห้ามกันไม่ได้นะ บังคับเขาก็เขาคงไม่ต้องการมาของอะไรอ่ะ ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าอ่ะของดีหรือเปล่าอ่ะ ต้น เขาคงจะคิดว่าไม่จำเป็นเขาก็เก็บ ไม่ใส่ใจก็ได้ เธอก็สูญเสียของดีไปซะหนึ่งอย่างเนี่ย จากนั้นก็ไม่ได้สำคัญหรอกนะ เรายังมีเมตตา ไม่ได้เห็นแก่ความเดือดร้อนของเราเป็นหลักหรอกนะแต่เราไม่อยากให้คนเหล่านี้เขาเดือดร้อน แล้วก็เพียรพยายามทำให้แล้วนะไอ้หลังจากนั้นเขาจะยินดีไม่ยินดีก็แล้วแต่เธอถึงเวลามันฉุกเฉินจริงๆขึ้นมาเขาก็คงเห็นความสำคัญนั่นแหละ และถ้าบังเอิญมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเขารอดได้เขาคงมีศรัทธานั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวาสนาบารมีที่เขาจะพึงได้ไปหรือไม่ได้ก็แล้วแต่ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนกันนะ ของเหล่านี้ไม่ได้ตกต้อง ไปสู่คนนี้ที่เขาไม่มีวาสนาและจะใช้สามารถเอาเป็นประโยชน์ได้ มันก็เปล่าประโยชน์กับคนที่เขาไม่มีวาสนา ไอ้คำว่าวาสนาเนี่ย เขาหมายความว่า มีนิสัย ที่ทำความดีมาก่อน คือ มีจิตใจที่มีความกตัญญู เรื่องสำคัญคือ ของทุกอย่างที่พระท่านทำก็ดี หรือแม้กระทั่งหยุกยาต่างๆที่คนที่เขาได้ทำยามาให้เราได้ทานโดยไม่ได้คิดมูลค่าหรืออะไรก็ตามที ของเหล่านี้มันจะมีผลก็ต่อเมื่อผู้รับไปแล้วมีความกตัญญูกตเวที ถ้าเธอไม่รู้คุณของผู้ที่เขาให้ไม่รู้คุณของผู้ที่เขาทำเพื่อให้เราปลอดภัยและเธอจะเอาติดตัวไปเพื่ออะไร ถูกไหม เธอไม่รู้ว่าของอย่างนี้มันทำให้เรารอดป่ะ เรา ชีวิตของเราทั้งชีวิตนะ แขนยังอยู่ขายังอยู่หัวยังอยู่นะ ไม่ใช่หัวไปเฮ้ยหัวอยู่ไปไหนวะ หาหัวไม่เจอหัวนี่โป้งตีนหาไม่เจอ เรายังสามารถรักษาอวัยวะของเราไว้ได้แม้บางครั้งเราอาจจะต้องเสียทรัพย์แต่ว่าอวัยวะเรายังอยู่ ถูกไหมล่ะมันยังอยู่นะ ยังทำปฏิบัติต่อไปได้ บางครั้งอาจจะต้องเสียอวัยวะไปบ้าง ที่เรียกว่าหนังฉีกบ้าง เล็บฉีกบ้าง มันเสียนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าชีวิตของเราเสียไปซะ มันก็ยังมีชีวิตรอดมาเพื่อทำความดีของเราต่อไปได้อีก ถูกไหมล่ะ มีอยู่นั้นเรื่องข้อกรรมมันจะเกิดกับใครเกิดกับเรามันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้หรอกนะมันไปตามกฎ มันธรรมดา แต่ว่าเวลาเรามีใจกตัญญูกตเวทิตากับผู้ที่ทำสิ่งนี้เพื่อเรานั้นมีความปลอดภัยเธอควรระลึกนึกถึงไว้เสมอ เวลา ของเรานี้มีครูบาอาจารย์เธอก็ทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ เราอาจจะไม่ทราบว่าครูบาอาจารย์สืบๆกันมาท่านเป็นใคร เวลานี้ท่านเป็นพรหมหรือว่าท่านเป็นพระ เราไม่ทราบ แต่เธอก็ต้องรู้ว่าทุกอย่างที่มันบังเกิดขึ้นต้องมีความสืบเนื่องของท่านผู้เป็นครูบาอาจารย์ท่านทำกันมา อย่าง ธงพิชัยสงครามก็เป็นของครูบาอาจารย์ในสมัยตั้งแต่พระล่วงเจ้านู่น เวลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านทำสิ่งนี้ขึ้นมาท่านก็ต้องถือเอาตำราของครูบาอาจารย์ คือตำราพิชัยสงครามตำรา ที่ได้มาในสมัยหลวงปู่ปาน แล้วก็ตกต้องมาถึงหลวงพ่อ พอถึงหลวงพ่อเราไม่รู้ว่ามันไปตกต้องถึงใคร หรือว่า ท่านเก็บไปเสียแล้ว คือเทวดาเก็บไปแล้ว เอากลับไปแล้ว เรื่องนี้ก็ไม่มีใครอยากรู้เรื่องราวต่อไป ตำรานะ ตำราพระร่วง เพราะว่าหลวงพ่อเป็นองค์สุดท้ายไง ที่จะเอาตำรานี้ไปใช้ได้ ถ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นเจ้าของท่านไม่ให้ต่อให้ท่านได้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไปทำก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าอะไรคนเอาไปทำไม่นึกถึงเจ้าของ คนเอาไปทำไม่เคารพเจ้าของ ไม่บูชาความดีของเจ้าของ แล้วคนที่เอาไปทำจะเป็นผลอะไร จริงไหมล่ะความจริงเป็นอย่างนั้นนะนั้นทุกอย่างเขาจะมีผู้ที่ทำมาตั้งแต่ต้น ผู้ที่รักษาความดีของครูบาอาจารย์ตั้งแต่องค์แรกเขาก็สืบกันมา เราได้มีโอกาสได้มาใช้ของท่าน เราก็ควรระลึกนึกถึงความดีของครูบาอาจารย์ ทำบุญอะไรก็นึกถึงครูบาอาจารย์บ้าง อุทิศส่วนกุศลให้กับท่านบ้าง เราถวายทานเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ที่เมตตาทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ให้กับเราคุ้มครองเราคุ้มครองลูกของเราคุ้มครองใครต่อใครคุ้มครองพาหนะของเราเราก็ต้องพยายามนึกถึงสิ่งนี้เอาไว้เป็นปกติ เพราะถ้าเธอไม่มี จิตที่เข้าถึงความดีโดยเฉพาะความรู้คุณของผู้ที่มี คุณสงเคราะห์เธอให้พ้นภัยทำให้เธอมีความสุขขึ้นมาได้บ้างเธอก็หยาบเกินไปที่เธอจะมีวาสนา เขาเรียกไม่มีวาสนาไง คนมีวาสนาคือคนที่มีความกตัญญูจึงได้สิ่งที่เป็นของเป็นประโยชน์ต่อใจของเขาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ได้ ถ้าเขาปรารถนาจะได้เขาก็ต้องได้ เพราะเขามีเป็นคนดี คนดีอย่างนี้ก็สมควรที่พึงได้รับของดีถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเราไม่ใช่คนที่มีความประพฤติ ในการระลึกนึกถึงความดีของคนอื่นเขาเสียเลย บางทีอาจจะดูถูกเหยียดหยามของเหล่านี้เสียซ้ำไป แล้วเธอจะเอาอะไรมาคุ้มครองตัวของเธอคุ้มครองใครเขาได้ ไม่มีใครเขารักษาแล้วนะคนอกตัญญูไม่รักษากันแน่ จำเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีนะ เธอจะรับอะไรมาจะทำอะไรมาเป็นเครื่องคุ้มครองตัวเธอประการแรกเลยเธอต้องนึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ที่สร้างผู้ที่ทำกันมา บุญความดีอะไรเธอก็ควรจะทำถวายท่านบ้างเจาะจงบ้าง ทำบุญเจาะจงบ้างนะนี่เจาะจงขอให้ครูบาอาจารย์นะเราจะถวายข้าวภัตตาหารแก่พระครูบาอาจารย์ให้กับครูบาอาจารย์ที่ท่านทำสิ่งนี้ให้กับเราทำสิ่งนั้นให้กับเราเราก็ว่ากันไป ทำบ้างหรือว่านั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระบุญอะไรก็ได้ หรือเธอไปทำทานวิหารทานที่ไหนเธอก็ตั้งใจว่านี่ยกให้กับครูนะ นี่ให้ครูไม่ ครูยินดีโมทนานะ ขณะเจ้ากรรมนายเวรยังต้องเจาะจงบางคนที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับเราเนี่ยให้สเปะสปะเขาก็เฉย ยังมีนะ แล้วก็ตั้งใจให้นี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรของเรามันมีน้อยแต่น้อยคงไม่น้อยมันมากแน่ แต่จะรู้ว่าใครเป็นใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเราคงเจาะจงไม่ได้ถูกไหมล่ะ เราก็ให้ไปแต่บางคนเขาคิดว่าไม่ได้ตั้งใจให้เขาอะ คือไม่นึกถึงเขา ในการไม่รู้ว่า คนที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเป็นใครมันก็ยากหน่อยในการที่จะให้ จิตของเขาให้อภัยต่อเรา ถูกไหมล่ะ เป็นหลักธรรมดานั่นแหละนะ อย่างเธอจะให้ ใครสักคนใดคนหนึ่งเนี่ยถ้าคนเหล่านั้นเขาไม่ได้ คิดว่าเธอตั้งใจให้เขาเขาจะยินดีของของเธอไหมล่ะ ไม่หรอกนะ ฉันอาหารมาให้พวกเธอกินกันนะ แล้ว คนต้องเยอะแยะ เธอไม่ได้คิดว่า ฉันจะให้คนเนี้ยที่เขาเดือดร้อนมากให้คนเนี้ยเขามีพระคุณต่อเรา ให้คนเนี้ยเขาต้องการจริงๆให้เขานะ คนรับมันต่างกันไหม มันต่างกันตรงนี้นะ บางทีเรื่องราวเหล่านี้เราอาจจะไม่รู้แต่ว่า มันก็ยากหน่อย เธอก็พยายามว่าถ้าหากว่าเธอมีเรื่องอะไรต้องเดือดร้อนเธอก็คิดว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครหนอไม่ทราบ แต่ว่าถ้าหากว่าความเดือดร้อนนี้เกิดขึ้นเพราะการกระทำ จากเราทำให้เราต้องเป็นอย่างนี้ก็ขอท่านผู้ที่ ถูกเรากระทำมาก่อนจงรับโมทนาอโหสิกรรมแก่เราเถิดนะ อย่างนี้ง่ายกว่าที่เราจะไปรู้ว่าเป็นใครดีไหมล่ะ เอาแค่เรื่องที่เกิดขึ้นกับเราก็พอ พอเข้าใจนะ นั้น ที่เราพูดให้ฟังเรื่อง ผ้ายันแดงหรือผ้าอะไรก็ตามทีเนี่ย ไม่ต้องการให้เธอไปดิ้นรนไปหา ไปเสียเงินเสียทองแล้วไปวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้จนเกินไปเอาที่เธอมี ฉันว่าเชื่อว่าเธอมีธงของท่านลุงท้าวมหาชมพูเนี่ยเยอะแล้ว นะ มันก็เยอะเพียงพอที่เธอจะติดตัวเธอแจกคนในบ้านเธอบ้านเธอคงไม่มีคนเป็นร้อยคนละมั้ง ถ้าไม่มีธงพิชัยสงครามนะถ้าเอาธงของท่านลุง ท่านหาพระมหาชมพูก็ได้แล้วก็ติดตัวเธอไปได้ ถ้าไม่มีแล้วก็เชือกแดงเอา เพราะมันสีแดงเหมือนกัน ตอนหลังพระให้เอาสีแดงเนี่ยฉันเลยต้องหยุดสีเขียวไปก่อน เอาถวายสังฆทานเถอะเอาเท่านี้นะคุยกัน นอกเรื่องหน่อย